และด่านต่อไปก็คือการไปทำปุ๋ยเจนั่นเองค่ะ
นี่คะเนี่ย ไปไหนคะเนี่ย
ไปทำเจ
ไปกินเจ
ไปทำไอ้ไอ้ปุ๋ยเจ
ปุ๋ยเจ โอเค let's go เห็นขนุนไหมพี่ สักลูกไหม
ลูกละห้าร้อยสิ
อยู่ในคุกด้วย ตกลงกันไม่ได้ เข้าอย่างเดียวมะยม อุ้ยมะนาวคือโอเควันนี้ไงดอกอัญชันสิ่งที่สนใจว่ะ โอ้
มีเมล็ดพันธุ์มันด้วยนะ
อันนี้ของเราหมายถึงว่าของที่ศูนย์หรือเปล่าเนี่ย น้ำเยอะ รู้ได้ไงลูกที่เป่งๆหน่อยเหรอคะ
ก็ลงวันนี้เหรอ
ลูกใหญ่ๆหน่อยใช่ไหมเขียวๆใสๆใช่ไหมคะ
และก็มาถึงนะคะสถานที่ที่เอาไว้ทำปุ๋ยเจนั่นเอง
มะละกอ ไข่
มันไม่ใช่แค่สนาม ดินที่นี่กับดินที่บ้านเราติดกันเลย
อ๋อ
และนี่ก็คือสถานที่ที่เอาไว้ทำปุ๋ยเจนั่นเองนะคะก็คือการเตรียมใบไม้ฟางเศษหญ้าเศษอะไรต่างๆที่เขาเตรียมไว้เพื่อที่ให้เรามาได้ทำปุ๋ยเจกันนั่นเอง
สามสิบครับ สามสิบวัน
อืม กลุ่มที่สองก็เริ่มกระบวนการหมักอันนี้กลุ่มที่สามใช่ไหม กลุ่มที่สอง เราเป็นกลุ่มที่สองแต่มาเป็นทีมที่สาม ทีมที่สามอันนี้ทีมที่สามเดี๋ยวเราก็จะหมักต่อก็คือ อันนี้ก็เหมือนที่เราได้ดู
ภาคทฤษฎีไปแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวครูจะให้ดูตัวอย่างปุ๋ยหมัก เจ อาจารย์ประสิทธิ์ก็เอามาให้พวกเราดูคือ เริ่มแรกเนี่ย เราดูภาพมันก็จะเป็นใบไม้ใบหญ้าที่เราจะนำมาหมักใช่ป่ะ
อืม อืม ครับ
ทีนี้ พอเราเริ่มกระบวนการหมักเนี่ยมันก็จะเกิดความเปลี่ยนแปลง จากสิ่งมีชีวิตไปกัดไปแทะแล้วก็จุลินทรีย์เข้าทำงาน เราสังเกตด้านล่างมันก็มีการย่อยใช่ไหม ด้านตรงกลางก็ยังเป็นชิ้นใหญ่ๆอยู่ ด้านบน
อ๋อ
ยังไม่มีการ
ยังไม่ย่อยสลาย
ยังไม่
เปลี่ยนแปลงก็เหมือนสภาพในป่าใช่ปะที่มีภาพมือไปคุย ใบไม้ใน
ค่ะ
ในป่าน่ะใช่ไหมมันก็มีสี
อ่าใช่
นี่เริ่มต้น
ดำแล้วก็มีด้านบนเป็น
ครับอันนี้เศษใบไม้ธรรมดา
ใบไม้ที่ยังสมบูรณ์อยู่ด้านล่างก็เริ่มเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะ
นี่ป่ะ
เอ้ยด้านกลาง
คู่พอดีเนี่ย
เป็นเริ่มเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยด้านล่างก็
ถูกย่อยสลายก็
ย่อยสลาย
เป็น
เริ่มละเอียดขึ้นมาหน่อย
เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย อันนี้เขาเรียกว่าภาษาเกษตรธรรมชาติ เอ็ม แอล เอ เขาเรียกว่าปุ๋ยเจกึ่งดิบกึ่งสุกอาจารย์
ปุ๋ยเจครึ่ง
ปุ๋ยเจ
ปุ๋ยเจกึ่งดิบ
กึ่งดิบกึ่ง
กึ่งดิบ
กึ่งดิบ
สุก
กึ่งดิบ
กึ่งสุก
สุก
กึ่งสุกแต่อาจารย์ประสิทธิ์เขาเรียก ปุ๋ยที่ใช้ได้ปุ๋ยที่ใช้ยังไม่ได้ใช่ป่ะเออ
พร้อมอ่า
ใช่ใช่
อ๋อ
กึ่งดิบกึ่งสุก
ตัวนี้
ตัวนี้ใช้ได้แล้ว
เขาเรียกว่าปุ๋ยเจที่ย่อยสลายสมบูรณ์แล้วนะตาก็จะเป็นอย่างนี้
อ่า
ระยะเวลาล่ะคะ
ละเอียด
ก็จะไอระยะเวลามันขึ้นอยู่กับการดูแล
หกเดือน
อ่
อ๋
กับวัสดุ
า
อแล้วก็
ทีเนี้ย
ไม่สามารถกำหนดตายตัวได้
ปุ๋ยเจที่ย่อยสลายสมบูรณ์ก็เป็นแบบนี้ที่เมื่อวานเขาให้เราได้สัมผัสใช่ป่ะอันนี้ก็คือถ้าเราหมักในในพื้นสภาพทั่วไปหรือไปกอง
เหมือนเมล็ด
ไว้กับดินมันก็จะกลายเป็นดินไป
อื
ตัว
อืม
ม
นี้ที่เราไปใช้พัฒนาดินที่เราให้ไปว่านในแปลงอ่ะหน้าตาเขาเป็นอย่างเงี้ยที่เมื่อวานเราก็ได้สัมผัส
พร้อมใช้ดินพร้อมใช้แล้ว
เออเราก็ได้สัมผัสความอ่อนนุ่มไปแล้วเนาะ
ครับ
ทีนี้ เมื่อกี้คำถามที่ว่ามันจะใช้เวลาเท่าไหร่ถ้าเป็นฟางเป็นเป็นฟางเป็นหญ้าพวกเนี้ยครูเคยหมักที่ศูนย์ฝึกนะ สองเดือนสามเดือนก็เริ่มใช้ได้แล้วแต่ว่ามันก็ต้องมีกระบวนการดูแลถ้าเราไม่ดูแลไม่รดน้ำเลยไม่กลับกองมันก็จะนานไปใช่ป่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งวัสดุมันขึ้นอยู่กับวัสดุ
กลับกอง ไม่ใช่กลับกอง
บ่อย
ถ้าเป็นใบไม้มัน
ต้องกลับกอง
ๆกลับกองถ้า
เส้นใยมันเนี่ยมันจะมี
บ่อย
อ่าใช่
ความแข็ง
ๆห้าวันยี่สิบวันครั้ง
เส้นใยหนาเส้นใยแข็ง
มันมีความ
เอาตีเอา
แข็งมีแกนกลางมันก็จะช้าเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับวัสดุ
อย่างชัวร์ๆเดือนละ
ขึ้นอยู่กับการดูแล
ที่นำมาใช้ อืม
จะช้าจะเร็วขึ้นกับการกลับกอง
เป็นใบ
เป็น
ใช้ฟางไม้ไผ่
การดูแลก็คือ
ฟางจะย่อยดีกว่าไหม
ความชื้น เหมาะสม
อืม
ไม่ปล่อยให้แห้ง
รดน้ำทุกวัน
แล้วก็มีการกลับกอง
อืม
แล้วต้องวัดอุณหภูมิทุกครั้งไหมคะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเลยใช่ไหมคะ
แค่รดน้ำทุกวันก็พอ
อืม
รดน้ำก็คือ
อ๋อต้องรดน้
ความชื้นที่เหมาะสมที่อาจารย์เขาสอนแล้วเราก็คือเราก็หยิบวัสดุมาใช่
ดูความชื้น ค่ะ
ำ
ป่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เออมันหยิบ บีบถ้ามีน้ำซึมออกมาแสดงว่าความชื้นเหมาะสม
เหมาะสมอ๋อ
ทีนี้วิธีการพอเราได้วัสดุมาพวกนี้คือเราจะหมักยังไงก็ได้เป็นกอกอะไรก็ได้ถ้าเราไม่มีคอกเนี่ย เรามีพวกฟางพวกหญ้าเนี่ยเราก็ส่วนเนี้ย เราก็มาเป็นตัวกั้นใช่ไหมเมื่อเราเมื่อเราทำอะไรนะทำคันนาน่ะ
ว่า ทำคาน
ก็
กันเพราะว่า
ไม่ให้ไหล
ทั้ง ตัวตัวข้างในเราก็เอาใบไม้
ไม่ได้เหยียบพื้นที่
เอาอะไรใส่
พอใบไม้มันชิ้นเล็กชิ้นน้อยมันก็จะร่วงจะหล่นใช่ป่ะตรงนี้เราก็ทำเป็นคันพวกหญ้าพวกอะไรที่มันเป็น
ตุ้มตุ้มไป
เก่า
เส้นใหญ่
พอเก่าก็ไปเป็นปุ๋ยได้
เออเราก็มาวางเรียงเพื่อเป็นคันกั้น
หั่นกั้น
วัสดุพวกนี้ไม่ให้มันทะลักออกมา
ใช่
ไม่ให้ไหลออก ไม่ให้มันไหล
เออตรงเนี้ยมันก็
อันนี้ดีอ่ะ
เราทำลักษณะเนี้ยได้ ทีนี้ เราก็มากั้นแบบนี้เอาหญ้าเอาอะไรก็ได้ เพื่อว่าเราไม่ต้องไปทำคอกนี้ถ้าเราทำคอกนี้มันก็ดีแต่ว่ามันก็
ค่ะ
มีต้นทุนเพิ่มต้นทุนเออคือ
อ่ะต้องใช้ต้นทุนด้วยใช่ไหมคะ
สำหรับผู้ที่เริ่มใหม่
ความหมายก็คือว่าเราสามารถทำได้แม้กระทั่งไม่มีไม่มีคอกใช่ป่ะ
เพราะฉะนั้นกลิ่นที่ออกมาคือกลิ่นของการย่อยอยู่ใช่ไหมคะอันนี้กลิ่น
กระบวนการหมักมันจะมีกลิ่นคือคือในตัวของ
แต่มันก็เหมือนขี้ควายนะ
วัสดุเองเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรไนโตรเจนมีแอมโมเนียม
เนาะ
เนี่ย
กลิ่นแอมโมเนียมออกมาเนี่ย
อืม
กินมัน
ที่ว่าตัวพวกเนี้ย มันก็จะพืชเขาก็ไม่ชอบใช่ป่ะ
อืม
อื
พืชบางอย่างก็ไว
ม
นะมันก็เกิดผลเสียเลยเขาจึงจึงต้องผ่าน
เรื่องเรื่อง ที่ยาย
ต้องหมัก
กระบวนการหมัก
หมักไว้ก่อน
หมักก่อน
ยายสามปีสี่ปี
ให้กลิ่นออกไปให้เส้นใยพวกนี้มันย่อยสลาย
มันเริ่ม เริ่มย่อยเท่าไหร่
แบบนั้นใช้ได้เลยใช่ไหม
ยัง
อีก
แบบนั้นกี่เดือนแล้ว
ยัง
อีกประมาณ
อะคะ
อันนี้ก็หมักไว้เท่าไหร่ไม่รู้
เดือนสองเดือน ถึงจะ
อย่างเงี้ยถ้าใช้
ยังใช้ไม่ได้
เราไปใช้เป็น
ยังไม่เป็นปุ๋ยเลย
วัสดุคลุมดิน
อ๋อ
อ๋อ
อ่าใช้ใช้เขาเรียกว่า ปุ๋ยที่ยังย่อยไม่
ยัง
ย่อยไม่
ยังใช้
ยัง
สมบูรณ์
ไม่ได้ยัง
ยังยังไม่
อ่า
เออ
สมบูรณ์
ถ้าก็คือไปใช้ปรับปรุงดินอ่ะถ้าเราจะใช้ใช้เป็นวัสดุคลุมดินปลูกผักเสร็จก็แทนฟางไปเลยผิวผิวดินอันนี้ก็ใช้ได้
อื ม
แต่ก็ยังเป็นกลิ่นดินอยู่นะ
โรยผิวหน้าดินเดี๋ยวมันก็จะย่อยสลาย
อืมใช่มันมัน
พอรดน้ำอะไรอ่ะเออถ้าจะใช้เราก็ใช้เป็นวัสดุคลุมแปลง
มันใกล้แล้วมันเตรียมตัว
อันนี้เรามาสู้ตรงนี้ต่อเนาะเดี๋ยวเราก็ช่วยกันนึ่งฟางตรงนู้นเดี๋ยวครูก็มาทำคันด้านในก็เอาใบไม้เทแล้วเราเกลี่ยให้ทั้งหมดแล้วเราขย้ำถ้าเราจะให้มันย่อยสลายกระบวนการหมักความชื้นเหมาะสม แล้วสิ่งมีชีวิตมันก็จะเข้ามาทำงานสิ่งมีชีวิตมาจากไหนมันก็มาจากวัสดุ ติดมาก็จากวัสดุพวกนี้แล้วก็ไอ้ที่อยู่ทั่วๆไปเขาก็จะเข้ามานะ
เอาหมดเลยเหรอกลุ่มอื่นมีกลุ่มอื่นไหม
เราก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้
ไม่มี
มันมีอีกกลุ่มนึงนี่อันนี้ก็กลุ่ม
ใช้คอดอง
คือถ้าเราไม่มีฟางก็หมักเฉพาะอันนี้ใบไม้อย่างเดียวได้เลยใช่
เออเพิ่งสาม
ได้
ไหมจ๊ะ
ใบไม้เราก็กองไว้แล้วก็ไม่ต้องมากั้นมัน
อ่าแต่ทำให้มันเป็นชั้นๆเพื่อที่เราจะแบบเหยียบให้มันแน่น
ที่อาจารย์บอกว่า
กี่ถุงหนูเหลือสองถุงป่ะ
ชั้นหนึ่งประมาณยี่สิบเซน
ใช่เหลือสอง
เรียงยี่สิบ
เออ
สองเอาไว้นี่สาม
เซนแล้วก็
เอาไว้
ย่ำ
สามนี่ถุง
ๆค่ะ
รดน้ำ
นี่หนึ่งนี่สองสามยี่สิบเซน
อืม
สามสาม
ย่ำ
ของเรามีสองไง
ชั้นละยี่สิบเซน
เออประมาณยี่สิบเซน
สามสี่ถุงด้วย
ถ้าเราเติมใหม่ก็ยี่สิบ
แล้วก็ย่ำ
เอามาอีกถุงนึง
เซนก็ย่ำ
เออพอ วางได้แล้วยี่สิบเซนแล้วก็ย่ำรดน้ำแล้วเราก็ทำชั้นต่อไป
เอามาถุง
อันนี้ใส่ได้เลย
เนี่ยใบไม้เราใส่ได้เลยค่ะ ถ้าบูดก็ไปโอเคเสร็จ ถ้าบูดเราก็ต้องย่ำแล้ว
แผนกย่ำของเรานะคะ ก็เตรียมขึ้นไป standby เลยค่ะ
สี่เนาะ
เดี๋ยวสุดท้าย
เหลือไม่ให้เขากลุ่มเลย
ไหนกลุ่มนึง
เหลือสามลูกครับเหลือสามลูก
โอ้
โอ้ปูเลย
เราเอาแค่นี้พอแล้วแสดงว่าเก็บแถวนี้นะเนี่ยเราเอาแค่นี้พอ
เหลือสามปู
ใบก้ามปู
เหลือ
ไอ้นั่นนอนสองถุงสามสามสามสอบ
เหลือสามเหลือสาม
เหลืออีกสามฮะสามสอบ
เอาเก็บไว้เดี๋ยวให้พวกนั้นใช้ฟางก็ได้เอามาแค่สองกระสอบ
อันนี้เอาหมดเลยเหรอ
ฮะ
เอามาแค่สองกระสอบ
แต่ก็เยอะแล้วนะคะ
เอามาอีกสองสอบ เอาได้ได้
เยอะแล้วนะ
เอาให้หมดเลย เหลือไว้คนนึง เราก็ย่ำแล้วเราก็รดน้ำ
ใหญ่ไว้ที่ไอ้สอง
กระบวนการหมักเราขาดน้ำไม่ได้เราก็เทแล้วเราก็รดน้ำที่จะมาย่อยของเราอ่ะมันก็จะมันก็จะดีมันก็จะสะดวกค่ะมันก็ทำให้กระบวนการย่อยเราเร็วขึ้น
ไว้ให้เขาสองพอ
ขอโทษท่านอาจารย์คนที่ไหนครับเนี่ย
คนเมืองการนี่
อ๋อถึงว่า
ที่ต้องการ
คุณเมืองการ
เนี่ยแต่ละที่ก็เขาคนละแบบนะ
หลังจากที่นำใบไม้และพวกฟางนะคะ เข้ามาทับถมเป็นชั้นดีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเอาน้ำมาพรมฉีดราดเพื่อเป็นตัวกลางในการที่จะทำการหมัก
คือกลิ่นข้างนอกมันเหมือนเหม็นนะคะแต่พอไปจับมาดมมันเป็นกลิ่นดินเลย
ปุ๋ยเจของเราแล้วล่ะค่ะ
มันจะไม่แรง
สีสีเหมือนอึเลยค่ะแต่พอจับมาเอ้ามันคือดินนี่
มันจะไม่แรงเท่าไอ้นั่นเท่าพวก
นี่หว่า
หมูสัตว์เออพวกขี้งัวพวกอะไรมันจะมีแอมโมเนียเยอะ
ทำอยู่กับ
มันมันต้องเปียกมันต้องเปียกได้ผลไหม
มันเยอะ สัตว์พวก
ไม่ผลเป็นด้วย กว่าเนี่ยนะกว่า
และนี่คือตัวอย่างของปุ๋ยเจที่หมักไว้ในแต่ละ รุ่นนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ทำอะไรเลย กำลังเริ่มหมักนะคะ อันนี้ก็คือเริ่มมีการย่อยสลายไปในบางส่วน ชั้นล่างก็ค่อยๆเริ่มซุยแล้ว แต่ข้างบนก็ยังเป็นเศษใหญ่ๆอยู่ ในขณะที่อันนี้พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ร่วนซุยมากเลย